สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุด เฉลิมพระบารมี 90 พรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนคืนผืนป่าพัฒนาอาชีพสร้างแผ่นดิน วันนี้เสนอเป็นตอนแรก
ได้ที่ดินที่แล้งๆแห้งๆแต่น้ำเขาก็บอกกับฉันว่าเขาก็ทำกินไม่ได้อยู่ดีเขา นี่ที่อีสานเขา บุกรุกป่าสงวนไป50 ไร่ แต่เขาบอกผลสุดท้ายทำกินได้แค่5 ไร่ ฉันถามอ้าวทำไมล่ะเขาบอก ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีน้ำ ก็ทำได้แค่5 ไร่ ก็ตกลงว่าอธิบายให้เขาฟังยิ่งบุกเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์บุกเข้าไปมากก็เรียกว่าเราตัด แหล่งน้ำของเราเอง จะไม่มีน้ำ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้โดยเฉพาะผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของลุ่มน้ำสำคัญของเขตพื้นที่ภาคเหนือ บางพื้นที่ถูกบุกรุกทำไร่เลื่อนลอยส่งผลให้สภาพป่าเสื่อมโทรมและไม่สามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้ปัญหาการขาดแคลนน้ำก็ตามมา เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านห้วยยะไซตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายทรงทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎรได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยอพยพราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาซึ่งมีฐานะยากจนและไม่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตนเองมาจัดตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่ในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่คือให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าโดยที่คนไม่ทำลายป่ารักและหวงแหนผืนป่าช่วยกันดูแลทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ปลูกเสริมป่าเสื่อมโทรมให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ทรงสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของป่าไม้ก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ที่จะจัดตั้งหมู่บ้านและมีพระราชดำรัสว่า นี่แหละที่ฉันฝันไว้
ค่อยๆช่วยเหลือกันไปนะ
ครับ อันที่มาแทนเนี่ยยชมาเจ
ความสุขนะจ๊ะให้มีความสุขนะ
พร้อมพระราชทานชื่อว่าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ซึ่งในระยะแรก ได้มีหลายหน่วยงานมาร่วมดำเนินงานพัฒนาสนองพระราชดำริ ในการให้ความรู้และปลูกจิตสำนึกให้กับราษฎรเกี่ยวกับการรักษาป่าปลูกป่าทดแทนการทำฝายและการทำแนวกันไฟป่า โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ให้ความรู้ในการทำเกษตรกรรมอย่างถูกวิธีแก่เกษตรกรซึ่งเป็นราษฎรชาวไทยภูเขาให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เช่นการส่งเสริมการปลูกสวนกาแฟอาราบิก้า สร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริ นับเป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขาที่ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืน
เมื่อก่อนตอนที่แม่หลวงเสด็จมาท่านได้ประทานต้นกล้าพันธุ์ทุกอย่างเลยตอนนี้ท่านอายุมากแล้วท่านมาไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลผลิตที่ได้กาแฟท่านก็ได้ต่อยอดขยายพันธุ์และ ได้รายได้จากตรงนี้ท่านรำลึกถึงเสมอและคิดถึงอยู่เสมอเพราะว่ารายได้ทุกอย่างท่านเป็นคนริเริ่มให้ค่ะแล้วตอนนั้นหนูเป็นวัณโรครักษาไม่หายไปโรงพยาบาลที่ไหนก็รักษาไม่หายจนท่านรับหนูเข้าเป็น คนไข้ปุ๊บหนูก็ได้รับการรักษาอย่างดีค่ะและหายค่ะพวกเราเป็นเผ่าอาขานะคะเรามีภูมิปัญญาของตัวเองอยู่แล้วแม่หลวงจะเป็นต่อยอดด้วยการที่ท่านให้เป็นผ้าเป็นได้เพื่อที่ให้เราจะปักผ้าเพื่อที่ส่งไปในกลุ่มของศิลปาชีพและเราจะได้เงินตอบแทนค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมากที่ท่านยัง ที่รัชกาลที่10และพระองค์พระราชินียังไม่ทอดทิ้งชาวเขาอย่างพวกเรายังต่อยอดให้กับพวกเราอยู่เสมอที่ไม่ลืมและไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พอได้มาอยู่ที่นี่รู้สึกว่าชีวิตก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มีโครงการมาตั้งให้ก็รู้สึกดีใจที่ให้พวกหนูมาอยู่ที่นี่ มีกาแฟ ทำแล้วก็มีปลูกผักอะไรพวกนี้ค่ะ ชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีเงินพอใช้พอกินแล้วค่ะ แล้วก็ลูกทุกคนก็ได้เรียนหนังสือ ก็ไม่ให้ใครตัดต้นไม้อะค่ะ ก็ไม่ให้ไฟป่าเข้ามาช่วยกันดูแล คนการบ้านเล่นในป่าใหญ่ที่ให้พวกหนูมาอยู่นี้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่มีกาแฟให้พวกหนูปลูก แล้วก็ไปขายได้เงินก็ดีค่ะ
ในขณะที่โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนในชุมชนจากมะแขวนซึ่งเป็นพืชสมุนไพรเครื่องเทศใช้ประกอบอาหารสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
อาชีพเสริมนะคะก็ ปลูกมะแขว่งเนี่ยค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็ทำเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆค่ะ เช่นดองมะแขวน สูตรน้ำเกลือกับน้ำปลาค่ะสองอย่างเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะแขวนแห้งนะคะ ถ้าดิบเนี่ยก็จะโลละ25ค่ะแต่ถ้าแห้งเนี่ยโลละ220ค่ะ
ตอนนี้มาทำต่อยอดจากสารจากไม้ไผ่ เพราะว่าผลิตภัณฑ์จากดอยจะมีไม้ไผ่เยอะมากเลยนะคะ กลุ่มตอนนี้มีอยู่ 20 คนค่ะ ก็มีเด็กมีชาวบ้านที่สนใจเข้ามาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยค่ะ ให้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรม แล้วก็มีการต่อยอดเพราะว่าจะต้องเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็เอาออกจำหน่ายได้ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทุ่มเทพระวรกายพระวิริยะอุตสาหะ ราษฎรของพระองค์จึงได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้มีความอยู่ดีกินดีในขณะเดียวกันราษฎรก็ได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงความอุดมสมบูรณ์เป็นการสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติคืนผืนป่าพัฒนาอาชีพสร้างแผ่นดินได้อย่างมั่นคง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา 7:57 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารกิจกรรมนักศึกษาและนันทนาการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวันแรกเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุข โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขานุการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานนำนายสุทินกาญจนรัตน์ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 500 โดสสำหรับนำไปฉีดสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่ จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขไทยพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 3 ปีชื่อหลงและทรงงานวิสัญญีแพทย์ร่วมกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน 8 ตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามสำนักงานปศุสัตว์เขต 4รวมทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 45 ตัวและผ่าตัดทำหมันจำนวน 98 ตัว นอกจากนี้ยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแก่ประชาชนจำนวน 108 คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบคือโรคระบบจักษุโดยมีการส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำนวน 19 คน จากนั้นเวลา 11:46 น.เสด็จไปยังร้าน KSU Home ของศูนย์นวัตกรรมอาหารปลอดภัยและอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแพรวาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปประจำจังหวัดทอโดยกลุ่มชุมชนภูไทยดำหรือผู้ไทยบ้านโพนอำเภอคำม่วงโดยเมื่อปี 2520 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานเส้นไหมเพื่อให้ชาวภูไทยดำได้รื้อฟื้นการทอแบบดั้งเดิมจนได้ผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีเอกลักษณ์สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาว ส่วนกลุ่มไหมสมเด็จและร้านบัลลังก์ดอกไม้เป็นการทอผ้าไหมมัดหมี่ด้วยกี่กระทบมือและผ้าสิ้นจกไหมที่จกหรือทอขิดด้วยมือย้อมสีจากสีธรรมชาติอาทิย้อมครามเปลือกประดู่โดยพัฒนาต่อยอดจากผ้าไหมแพรวา
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวชิราธิการวัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงราย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิราธิการด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอธิการทวีจิตตคุตโตเป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระขึ้นเป็นพระราชวชิราธิการสุวิธานวนกิจจาธรยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดป่าอรัญญวิเวกอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย พระราชวชิราธิการศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาโดยตลอดเคยเป็นอุปถากดูแลหลวงปู่แหวนสุจินโนและได้พำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าอรัญญวิเวกตั้งแต่ปี 2529 จนถึงปัจจุบันได้สร้างอุโบสถและสร้างพระมหาธาตุเจดีย์9มงคลเหนือสุดสยามเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตลอดจนวางแนวทางการดูแลและพัฒนาวัดป่าอรัญญวิเวกจนได้รับรางวัลชนะเลิศด้านการรักษาป่าไม้ดีเด่นของจังหวัดเชียงราย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลสงฆ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเชิญภัตตาหารไปถวายแด่พระสงฆ์อาพาธจำนวน130 รูปและเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่โรงพยาบาลสงฆ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยพระสงฆ์ที่อาพาธและทรงให้ความสำคัญต่อสุขภาพอนามัยรวมทั้งโภชนาการที่ดีของพระสงฆ์ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรรวมถึงพระสงฆ์ที่อาพาธสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ที่อาคารสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีโคสิตชัยวัฒน์อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์10 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรตลอดมา
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2565
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ